สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับรายการ HoraHoro โอมากับดวงเช่นเคยค่ะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีธนู ประจำเดือนธันวาคม 2563 นี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งตัวตนอัตตะในแนวทางความคิดของท่านในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นไพ่เด็กนะคะ ไพ่เด็กเนี่ยก็จะหมายถึงความสนุกสนาน ความบันเทิงเริงรม ความร่าเริง ความสดใสนะคะ เปรียบเสมือนกับตัวเราเองในช่วงณขณะนี้เนี่ยวิถีชีวิตโดยรวมก็เรียกได้ว่าโลกสดใส มีแผนเกี่ยวกับเรื่องของการจะไปท่องเที่ยวไปทำอะไรไปทำกิจกรรมอะไรที่มันสนุกสนานบันเทิงเริงรมกับชีวิตเราด้วยนะ อีกทั้งไพ่ในความเป็นเด็กเนี่ยจะหมายถึง การที่เราทำตัวเหมือนเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะคะ เพราะฉะนั้นการพัฒนาตัวเองในเรื่องของการทำงาน ถ้าเราได้รับคำแนะนำจากใคร ไม่ว่าจะเป็นจากลูกค้าหรือจะเป็นจากหัวหน้างานหรือแม้กระทั่งผู้ที่เชี่ยวชาญหรือว่ามีประสบการณ์ในด้านการทำงานใดๆก็ตามแต่เราก็จะเปิดรับฟังแล้วก็พร้อมที่จะเปิดโลกทัศน์ตัวเราเองพร้อมรับกับสิ่งใหม่ที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้ค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของหินะ หินะก็คือความหายนะความไม่ดีไม่งามหรือสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็จะมีภาวะอารมณ์ที่ไม่คงเส้นคงวาอยู่เหมือนกันนะ อารมณ์ฉุนเฉียวง่ายหงุดหงิดง่ายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าในช่วงนี้เนี่ยตัวคุณเองจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีทิฐิกับเรื่องบางสิ่งบางอย่าง มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แบ่งพรรคแบ่งพวกนะ ถึงแม้ว่าตัวเราเองเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะ ไม่ได้อินอะไรมากมายขนาดนั้นหรอก แล้วไม่ส่งผลอะไรกับชีวิตฉันหรอก แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะใช้เวลาในแต่ละวันของคุณเนี่ยหมดไปกับเรื่องของ ภาวะอารมณ์หรือการโต้แย้งข้อคิดเห็นอะไรที่มันขัดแย้งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวกเนี่ยค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะคะ นั่นหมายความว่ามีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเราณช่วงเวลาเนี่ยค่อนข้างจะมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของทะนัง ทะนังก็คือเรื่องของทรัพย์สมบัติมีค่าที่เคลื่อนที่ได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องอยากจะซื้อ เสื้อผ้าเอ่ยซื้อรถเอ่ยหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นพวกของสิ่งของนะคะ แต่กลายเป็นว่าเราจะมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่เราหามาได้เนี่ยอยากจะนำไปลงทุนกับเรื่องของโอกาสในอนาคต หรือว่าเป็นเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ การงานใหม่ๆ ในอนาคตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดี และสามารถที่จะเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของปิตา ปิตาก็คือตำแหน่งของหัวหน้านะคะ หรือว่าเป็นเจ้านายในที่ทำงานของเรานะคะ หรือว่าจะเอ่ยถึงเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชายก็เป็นไปได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานกับหัวหน้าเนี่ยถือว่า เป็นผลสำเร็จในทิศทางที่ดี ที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะตำหนิเราหรืออาจจะมีปัญหากับเราส่งผลให้เราเนี่ยมีแรงผลักดันตัวเอง อยากจะไปถึงจุดที่ได้ว่าเขาไม่ว่าเราอีกแล้วอ่ะเขาไม่สามารถจะมาด่าหรือว่าจะมาพูดตำหนิอะไรเราได้อีกแล้วนะคะตอนนี้ตัวคุณเองในสายตาหัวหน้าเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นนักวิ่งที่เรียกได้ว่าได้รับชัยชนะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จของเราหรือว่าความสามารถในการทำงานของเราอะเรียกได้ว่าเต็มประสิทธิภาพ ถ้าหัวหน้าเขายังไม่ชอบไม่โอเคเนี่ยดีกว่านี้ก็คงจะไม่ได้แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความสามารถที่เตะตากรรมการหรือว่าเตะตาเข้าตาหัวหน้าเนี่ยก็เป็นผลในทิศทางที่ดีในช่วงเดือนนี้นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตา มาตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะคะช่วงเดือนนี้เนี่ย อาจจะมีเกณฑ์ของการห่างเหินกันบ้างไม่ค่อยได้พบเจอกันไม่ค่อยได้พูดคุยติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะในบางรายก็อาจจะมีการแยกย้ายมีการกักตัวกันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะคือคุณพ่อถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่อะไรประมาณนี้ค่ะก็จะต่างคนต่างใช้ชีวิตอยู่แล้วก็ในบางรายอาจจะไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยงแล้วก็มีการกักเนื้อกักตัวทำให้ ไม่ได้พบเจอกันในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้ถ้าสามารถจะติดต่อพูดคุยสื่อสารกันทางโซเชียลมีเดียได้ก็ลองติดต่อโทรศัพท์กิ้งกลางไปหาท่านหน่อยก็จะดีนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งโภคา โภคาก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ค่ะในช่วงเดือนนี้ก็จะมีความคิดอยากจะได้คอนโดแถมไม่ใช่คอนโดที่คอนโดทั่วไปด้วยนะต้องเป็นคอนโดที่อยู่ในเมืองและเป็นคอนโดที่ค่อนข้างจะสวยหรูนี่คือความฝันของเราในช่วงณขณะนี้นะคะถ้าเป็นทรัพย์สมบัติที่ท่านอยากจะซื้อนะก็คงจะเป็นเรื่องของการลงทุนทางด้านอสังหานะคะเพราะงั้นเนี่ยก็มีความคาดหวังได้ตรงจุดนี้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของมัชฌิมามัชฌิมาก็คือความพอประมาณปานกลางหรือว่าสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรกับเรานะคะ ในช่วงเดือนนี้เนี่ย มันอาจจะมีเรื่องราวในชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ มีกรอบมีเกณฑ์มีกฎระเบียบอะไรบางอย่างที่มันมาบีบบังคับทำให้ตัวเราเองรู้สึกว่า ไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตอย่างที่ควรจะเป็นสักเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็มีลู่ทางมีมุมมองที่ตัวเราเองมองตัวเองว่าเฮ้ยถ้ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เส้นทางชีวิตที่ดีก็ได้นะ ถึงแม้ว่าวันนี้มันจะยังอยู่ได้นะมันยังหลั่นล้าบันเทิงเริงรมย์ happy มีความสุขนะแต่ในความเป็นจริงแล้วก็คือตอนนี้เราเริ่มคิดเผื่อถึงอนาคตแล้วว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไปฉันอาจจะไม่ไหวจริงๆแล้วนะ ก็ลองวางแผนสำรองวางแผน2เอาไว้ให้กับชีวิตของตัวเราเองก็น่าจะเป็น โอกาสอันดีในอนาคตได้ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นจะต้องเปิดการเปลี่ยนแปลงไปเราก็จะได้เตรียมตัวตั้งรับมือได้ทันนั่นเองนะคะต่อมาค่ะ บรรทัดที่2ไพ่ใบแรกนะคะตำแหน่งของตนุตัวตนของท่านในแนวทางพฤติกรรมหรือแนวทางการปฏิบัตินะคะในช่วงเดือนนี้เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวเกี่ยวกับเรื่องของการจะไปสมัครงานใหม่ที่ไหนนะเพราะว่าความสามารถของเราอะเรียกได้ว่าเต็มประสิทธิภาพมากไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความสามารถนะคะเป็นผู้หญิงนะแต่ควงกระบองไฟแล้วไม่ได้ควงแค่อันสองอันนะควงถึง3อันด้วยกันนะเรียกได้ว่าเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่ รูปลักษณ์อะไรหน้าตาภายนอกทุกอย่าง perfect แล้วพร้อมแล้วกับการที่จะไปสมัครงานใหม่ๆก็มักจะได้รับโอกาสอันดีหรือแม้กระทั่งที่เรียกได้ว่าตักตุนความสามารถพัฒนาตัวเองมาจนถึงจุดที่เรียกได้ว่าถ้าอยากจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่ท่านก็สามารถจะวางแผนแล้วก็มองลู่ทางได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งกระดุมพระกระดุมพระก็คือเรื่องของเกณฑ์การเงินในช่วงเดือนนี้ก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับแบกรับภาระเยอะอยู่เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาระหนี้สินหรือว่าภาระของค่าใช้จ่ายต่างๆนานาตัวเราเองก็จะรู้สึกว่าโอ้ยเงินมันไม่ได้เพียงพอมากมายขนาดนั้นแต่ถามว่ามันยังเป็นเกณฑ์การเงินที่ดำรงไปได้เรื่อยๆอยู่ไหมยังมีเงินให้พอใช้อยู่ไหมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอประมาณปานกลางค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของสหัชชะสหัชชะก็คือเรื่องของเพื่อนค่ะ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยเพื่อนที่ห่างหายกันไปไม่ได้พบปะไม่ได้พูดคุยกันไม่ได้พบเจอกันสักเท่าไหร่จะมีเกณฑ์การกลับมาเจอกันแล้วก็นัดกินข้าวด้วยกันการได้กลับมาพูดคุยกันจริงจังมากเวอร์นะเอาเป็นว่าถึงแม้ว่าจะหายไปนานกันมากนะแต่ในการกลับมาเจอกันในครั้งนี้เนี่ยมันพูดคุยกันทุกเรื่องมันเหมือนกับความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกผูกพันเนี่ยมันไม่ได้เลือนหายไปเลยค่ะเราก็จะรู้สึกกลับมามีความสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟ้นเผลอๆจะมากขึ้นกว่าเดิมกว่าตอนสมัยก่อนที่คุณแบบไม่ได้ห่างหายกันไปด้วยนะอาจจะเป็นเพราะว่าความคิดถึงที่มีต่อกันด้วยนั่นเองนะถือว่าเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ดี ต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุพันธุก็คือเรื่องของญาติพี่น้องนะคะในช่วงเดือนนี้พึ่งใครไม่ได้ญาติพี่น้องช่วยเหลือท่านได้ค่ะเพราะว่า ไพ่นี้เนี่ยเป็นไพ่ตำแหน่งของความเป็นญาติพี่น้องนะคะแล้วก็รวมไปถึงคนที่สามารถจะช่วยเหลือ support ชีวิตของเราได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าเป็นเรื่องของการเงินหรือแม้กระทั่งให้คำปรึกษาเป็นผู้รับฟังที่ดีเป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ดีก็จะสามารถพึ่งพาได้กับญาติพี่น้องของท่านนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะ ปุตตะก็คือเรื่องของลูกหลานนะคะท่านใดที่ถามถึงเกณฑ์ของการมีลูกในช่วงเดือนนี้ยังไม่สามารถคาดหวังได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะอันตรายด้วยกับเกณฑ์ของการตั้งครรภ์นะก็ต้องดูให้ดีก็แล้วกันนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่มีลูกหลานแล้วในช่วงระยะเวลานี้ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยที่จะเกิดขึ้นกับบุตรหลานของท่านเกี่ยวกับพวกของมีคมต่างๆ อ้าวก็ต้องดูเอาไว้ที่สูงๆเอาไว้ในที่ที่เด็กๆเขาจะไปคว้าไม่ถึงนะคะก็ต้องลองจัดดูให้ดีๆนะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของอริอริก็คือคู่ศัตรูคู่อาฆาตค่ะในช่วงนี้เนี่ยจะมีคู่อริเป็นกรณีของคนที่เคยให้ความช่วยเหลือพึ่งพากันมาก่อนหรือว่าเป็นคนที่เคยมีผลประโยชน์ร่วมกันมาก่อนนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนใกล้กันเองนี่แหละนะไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยนะแถมยังเคยรักใคร่สมัครสมานสามัคคีกันมากเสียด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันให้ดีๆนะคะแต่ในความสัมพันธ์ที่เป็นอริเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถึงขั้นจะมาทำอะไรเราหรอกนะเพียงแค่ว่ามันเหม็นหน้ากันไปแล้วก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกันในช่วงระยะเวลานี้ก็เท่านั้นเองต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตนิ ปัตตนิก็คือเรื่องของความรักเรื่องของคู่นะคะเอาเป็นแยกเป็นกรณีของท่านที่โสดก่อนเลยนะท่านที่โสดในช่วงเวลานี้ก็จะเหงาเหงาค่ะก็จะเงียบเหงาค่ะเพราะว่าประภาคารเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ยมันหมายถึงสถานที่ที่มันไกลออกไปไกลแบบลิบหูลิบตาคนไม่ค่อยได้มีคนอาศัยอยู่ในละแวกนั้นนะคะก็จะเป็นเหมือนกับกลางทะเลกลางมหาสมุทรอันไกลโพ้นอะไรประมาณนี้เรื่องของความสัมพันธ์ก็จะรู้สึก เหงาเหงา หวาเว้เคว้งคว้างนะแล้วก็ในบางรายเนี่ยตัวเองยังโสดนะแต่ก็ทำตัวเหมือนกับเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้เขาด้วยนะให้คนอื่นเขา happy มีความสุขกับเรื่องของความรักแต่ตัวเราเองเนี่ยยังไม่มีความรักเลยก็มีนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่มีคู่หรือว่ามีแฟนอยู่แล้วนะคะในช่วงเดือนนี้ความสัมพันธ์มันก็จะเรื่อยๆไม่ค่อยหวือหวานะออกแนวจะน่าเบื่อด้วยซ้ำนะคะราบรื่นราบเรียบนะไม่ได้มีอะไรที่มันแบบ happy ending มากเป็นพิเศษนะแต่ว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ หวังดีซึ่งกันและกันอยู่เสมอนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ บรรทัดที่3ไพ่ใบแรกนะคะเป็นตำแหน่งของมรณะในช่วงระยะเวลานี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการไปร่วม สังคมที่เป็นงานมงคลเป็นงานออกสังคมงานแต่งงานงานบวชต่างๆนานาที่มีคนเยอะก็ต้องระมัดระวังภัยเกี่ยวกับพวกโควิดด้วยนะคะไปร่วมงานก็อาจจะต้องใส่หน้ากากหรือว่าใส่อะไรที่มันป้องกันดีๆแล้วก็ตอนนี้โควิดก็เริ่มเฟส2เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยนะคะก็อย่าชะล่าใจนะคะยังไงก็ยังต้อง ดูแลตัวเองให้ดีปลอดภัยอยู่ดีนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภะสุภะก็คือ คุณงามความดีนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมันปรากฏไพ่เป็นแบบนี้เนี่ยหมายถึงคนที่เคยมีความดีต่อใจ มีอิทธิพลต่อหัวใจจะกลับกลายเป็นคู่ศัตรูหรือกลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายจิตใจเราได้มากที่สุดเลยค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะเกิดการทรยศหักหลังเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ขนาดนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจคนเนี่ยต้องดูให้ดีๆคนใกล้ตัวหรือคนที่เรารักใคร่เนี่ยอาจจะทำร้ายเราได้มากที่สุดก็เป็นไปได้นะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของกัมมะกัมมะก็คือการงานในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยถ้าทำงานร่วมกันกับผู้อื่นจะเป็นผลสำเร็จในทิศทางที่ดีมากกว่าที่คุณจะทำแบบเดี่ยวๆคนเดียวนะ หัวเดียวกระเทียมลีบอะเคยได้ยินไหมคะแต่ถ้าทำร่วมกัน2คน3คนเนี่ยน่าจะเป็นจำนวนคนที่กำลังสวยเลยเลขกำลังสวยกำลังทำงานที่มันไม่ได้วุ่นวายมากนักไม่ต้องตีกันกับความ กับความคิดเห็นของคนที่มันเยอะเกินไปนะคะประมาณ2ประมาณ3เนี่ยกำลังโอเคดีตามไพ่นี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของลาภะลาภะก็คือความมั่นคงในชีวิตนะคะช่วงเดือนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีความรู้สึกกลับมาให้ความสนใจกับตัวเองมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการงานหรือว่าเป็นเรื่องของความสามารถส่วนตัวนะคะรวมไปถึงเรื่องของการดูแลรูปร่างหน้าตาตัวเองในช่วงเดือนนี้นะมันนำพามาซึ่งความมั่นคงยังไงอ่ะก็คือพอเมื่อเราที่เก่งขึ้นแล้วเราก็พร้อมมากขึ้นพร้อมที่จะเปิดรับกับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงินที่มัน up level ไปอยู่ในจุดที่ดีมากขึ้นแล้วความมั่นคงมันก็จะตามมาอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของพยายะพยายะก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บนะคะในช่วงนี้เนี่ยการติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่ เยอะๆสังคมวงกว้างอะไรก็อย่างที่ตำแหน่งมรณะเตือนไปแล้วนะคะก็ยังคงย้ำกันอีกสักทีนะคะเพราะว่าดวงนี้ชาวราศีธนูโดยส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบสังคมชอบมีสังคมนะแล้วก็มักจะไม่ค่อยได้ระมัดระวังในเรื่องของการแบบคนใกล้ชิดสนิทสนมเข้าหาเราสักเท่าไหร่นะคะในเดือนนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังเอาไว้บ้างนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติในช่วงเวลานี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัว ต่อมา2ตำแหน่งสุดท้ายนะคะตำแหน่งของทาสะแล้วก็ตำแหน่งของทาสีเป็นตำแหน่งของบริวารลูกน้องหรือว่าคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของตัวเราเองนะคะในช่วงเดือนนี้เนี่ยลูกน้องบริวารที่สามารถจะไว้วางใจกันได้ก็คือบริวารเพศเดียวกัน จะทำงานร่วมกันร่วมทีมได้เป็นอย่างดี happy มีความสุขโอเคดีมากเวอร์ตรงข้ามเลยคือถ้าเป็นบริวารที่เป็นเพศตรงกันข้ามในช่วงเดือนนี้ทำงานอะไรก็จะมีความขัดแย้งกัน เป็นไปในทิศทางที่อีกคนนึงไปซ้ายอีกคนนึงไปขวา ไม่ค่อยจะโอเคไม่ค่อยจะลงรอยกันในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านเลือกทำงานกับคนได้อยากจะให้เลือกคนเพศเดียวกันน่าจะเป็นผลในทิศทางที่ดีต่อการงานของคุณมากกว่านะคะ โอเคค่ะก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีธนูประจำเดือนธันวาคม 2563 นี้นะคะ